เราไม่นับแคลนะคะวันนี้เรากินเลย เพราะว่าเวลาเรามาดื่ม drink กับเพื่อนเราก็ enjoy ทานได้ทุกอย่าง หอยเชลล์คือ เนี่ยหนักอะไรหนักหอยเชลล์ตอนเนี้ย คือแค่มองด้วยตาตอนนี้มันมีความกรอบกรุบ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Food Diary กับแอร์มิ้นโนวันนี้นะคะ พามาพระรามสี่นี่เองเป็นร้านอาหารสไตล์ยุโรป รวมไปถึงว่าเขามีเครื่องดื่มต่างๆ ที่น่าสนใจมากค่ะ กับร้านนี้เลยค่ะ Oak Wine Steak นี่เอง ทุกคนคะที่นี่เขามีโซนที่เรียกว่า Oak Coffee ด้วยนะคะ เป็นโซนกาแฟขนมหวานน่าทานมากๆ จะบอกว่าตามนี้นะคะ มองเมนูเนี่ย ต้องสั่งตรงนี้ค่ะ Aussie Ice Coffee ทุกคน เอา Aussie Ice Coffee หนึ่งค่ะ หวานน้อยได้ไหมคะ อร่อยมากค่ะทุกคนมันมีความนัว มีความเข้มข้น มันมีความหวานมัน มีความหอมนะ coconut cake ค่ะ หรือว่าเค้กมะพร้าวนี่เอง สวัสดีค่ะพี่โอ๊ค
ครับ สวัสดีครับคุณมิ้น
ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยโหร้านดูแบบมีความตกแต่งมีคอนเซปต์ต่างๆ ที่มีรู้สึกว่ามีเอกลักษณ์มากๆเลย รวมไปถึงเห็นว่ามีห้องไวน์ด้านหน้าด้วย พี่โอ๊คเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อ คือจริงๆ ส่วนตัวเนี่ยเริ่มต้นจากการ trade ไวน์มาก่อนนะสิบ
อ๋อ
สิบปีมาแล้ว เราทำตรงนี้มานานเนาะก็ในห้องไวน์นี้จะมีทุกประเทศเลยเออโลกเก่าโลกใหม่เออไวน์แดงไวน์ขาว sparkling bubble มีหมดเลย rosé ก็ประมาณ สามร้อย กว่าฉลากนะครับ
อาหารส่วนใหญ่เป็นแบบประเภทไหนเป็นแบบไหนบ้างคะพี่โอ๊ค
ร้านเราเนี่ยจะเป็นร้านยุโรปแล้วก็มีไทยนะฮะเครื่องดื่มเนี่ยก็ไม่ใช่มีแค่ไวน์นะฮะก็
อืม
มีหมดเลยไวน์เบียร์โดยเฉพาะเบียร์ก็ต้องคู่กับขาหมูฮะ ขาหมูเยอรมัน เริ่มต้นเนี่ยเราใช้ขาหมูคุโรบุตะนะฮะ
อื
ของ ซีพี
ม
นะฮะเราใช้น้ำมันใหม่ๆเนี่ยทอดในกระทะทองเหลืองเนี่ยครับก็จะได้หนังกรอบแล้วก็เนื้อก็นุ่มจุยซี่นะครับเสิร์ฟมาพร้อมกับซอสเทริยากิแล้วก็มีซอสมัสตาร์ด
อืม อ่า
และเรามีซอสซีฟู้ดเสิร์ฟมาด้วยนะครับ
หืมแค่ขาหมูเยอรมันเนี่ยก็อยากทานแล้วค่ะพี่โอ๊คแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีเมนูอะไรมาแนะนำให้อีกไหมคะ
ก็มีไส้กรอกรวมย่างนะครับซึ่งเราเป็นไส้กรอกหมู
โอ้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีสารกันบูด เมนูต่อไปเป็นสเต็กเนื้อชิล Australian grain-fed tenderloin นะครับ เมนูที่สามเนี่ยจะเป็นตัวสปาเกตตี้โอเรโอหอยเชลล์ฮอกไกโดครับ อาหารไทยของเราก็อร่อยนะครับ
อ
ไม่ว่าจะเป็นืยำผ้า
ม
หรือว่าน้ำตกเนี่ยน้ำตกอกเป็ด หรือว่ายำปลากระพงมะม่วง
เดี๋ยวสุดท้ายนี้ให้พี่โอ๊คช่วยฝากร้านหน่อยค่ะ
Oak Wine Steak นะครับ ทางเราเน้นพิถีพิถันทางด้านเรื่องวัตถุดิบ แล้วก็การปรุงอาหาร แล้วก็การบริการ แล้วก็รวมถึงความสะอาดด้วยนะครับ
อืม วันนี้ขอบคุณพี่โอ๊คมากๆเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปชิมก่อนนะคะพี่โอ๊ค
ครับ ครับยินดีครับ ยินดีอย่างยิ่งครับ
มาแล้วค่ะทุกคน สี่ เมนูเด็ดทั้งนั้นเลยใครที่มาร้าน Oak Wine Steak นะคะ ทุกสาขาคือสั่งได้หมดเลยค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าอย่างแรกที่เราจะต้องชิมมันคืออะไร มันก็คือสเต็กสเต็กเทนเดอร์ลอยตัวนี้เลยอ่ะให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ ก็คือ medium rare นี้ด้านนอกดู grill ด้านในแบบ juicy ประทับใจมากๆเลย มีความ juicy เคี้ยวง่าย ตัวซอสพริกไทยดำนะคะ กลมกล่อมมากๆ ไปกันต่อสปาเกตตี้ทรัฟเฟิลหอยเชลล์ค่ะ ให้ดูตรงนี้เลย นี่นะคะเขาเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวมะเขือเทศย่างด้วย แล้วก็หอยเชลล์คือ เนี่ยหนักอะไร หนักหอยเชลล์ตอนเนี้ยหอยเชลล์หนัก <laughs> ตัวใหญ่มากเลยทุกคน ตัวซอสทุกอย่างเนี่ยเขาเคลือบเส้นทุกอย่างเข้าไปเนี่ยเป็นแบบรสชาติที่มันกลมกล่อมมีความเด้งสดมาก หวานมากหอยหวานเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะทุกคน จานนี้เด็ดสุดๆ จานต่อไปนำเสนอที่สุดของที่สุดตัวนี้เลยค่ะกับขาหมูเยอรมัน คือแค่มองด้วยตาตอนนี้มันมีความกรอบกรุบ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงก่อนไหมคะ ฮะ เสียงมันเพราะมาก ก็ดูความกรอบของตัวหนังดิ มีมันแทรก แต่ตรงเนื้อทำไมชุ่มฉ่ำไม่ไหว เป็นขาหมูเยอรมันที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมากรอบนุ่มฉ่ำว่าใช้ขาหมู CP Kurobuta นี่เองค่ะ มันถึงมีความนุ่มฉ่ำแล้วก็มีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ อยากให้ทุกคนได้มาลองชิมมากๆเลยค่ะ เพราะแบบ มันอร่อยมากจริงๆค่ะทุกคน เราไม่นับแคลนะคะ วันนี้เรากินเลย เพราะว่าเวลาเรามาดื่ม drink กับเพื่อนเราก็ enjoy ทานได้ทุกอย่าง จานต่อไปดีกว่าค่ะ ไส้กรอกรวมย่างนี่เองค่ะ รวมมาให้แบบนี้เลยค่ะทุกคน ต้องเล่าก่อนว่าตัวนี้เนี่ยเป็นไส้กรอกเวียนนา มีหลายอย่างในจานนี้ค่ะ จะมีพวกโบโลน่าหมู มีไส้กรอกเวียนนาดั้งเดิมพริกสดแล้วก็พริกไทยดำนี่เองค่ะ ก็คือเป็นรวมที่แบบคุ้มค่ามากๆ หอมมาก เดี๋ยวจะทานกับตัว mashed potato ด้วยนะคะ อันนี้เนียนนุ่ม creamy มากค่ะ ทุกคนคะจริงๆแล้วนอกจากเครื่องดื่มหลากหลายชนิดเนี่ยก็ยังมีของหวานปิดท้ายด้วยนะ แนะนำเป็นตัว Honey Butter Toast ค่ะทุกคนชุ่มฉ่ำอร่อยแน่นอน สามารถมาได้เลยนะคะที่ Oak Wine and Steak ใครสามารถจะดูสาขาเพิ่มเติมก็ไปดูทางโซเชียลมีเดียของ Oak Wine and Steak ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะต้องขอตัวไปทานต่อก่อนนะคะทุกคนไปแล้วค่ะ